สวัสดีค่ะ ช่วงหน้าหนาวก็กำลังจะหมดไปแล้ว เราก็ผ่านมาหลายๆอย่าง ตั้งแต่หิมะ ฝนน้ำแข็ง หรือว่าอุณหภูมิที่ต่ำติดลบมากกว่า ยี่สิบ องศาฟาเรนไฮต์ ซึ่งเป็นภัยธรรมชาติที่ทำให้เราไม่สามารถไปทำงานได้ ไม่สามารถออกนอกบ้านได้ ต้องมีการกักตุนอาหารเอาไว้กิน ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่อยู่เมืองหนาว แต่เราก็ไม่ลำบากมากนัก เพราะว่าเรามีอาหารที่เราเก็บเอาไว้ในช่วงที่เราทำสวนตอนหน้าร้อน ก็กักตุนไว้ได้บางส่วน สำหรับคนไทยเรื่องกินเรื่องใหญ่เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู ตู้แช่แข็งของเรา ซึ่งเป็นคลังอาหารที่เราเก็บเอาไว้ ตอนช่วงหน้าร้อน ไปดูว่าเรามีอะไรบ้างที่ทำให้เราสามารถต่อสู้กับภัยธรรมชาติที่ผ่านมาได้อย่าง ไม่ลำบากมากนัก ไปดูกัน มาดูกันว่าเรามีอะไรบ้างที่จะเอาไปทำกินได้ อันนี้คือมะเขือ เรามีทั้งแบบที่หั่นไว้แล้ว อันนี้คือ ตัดถุง ใส่หม้อแกงได้เลย ส่วนอันนี้เราแช่ไว้เป็นลูก แช่ไว้เป็นลูกนี่ก็ ใส่หม้อต้มเอาไปทำซุปมะเขือได้ มะเขือนี่เราปลูกไว้ ช่วงนั้นเยอะมากก็กินไม่ทัน กินไม่ทันก็ ต้องเอาไปแช่แข็งนี่แหละ หาวิธีที่จะเก็บรักษาไว้ให้นานที่สุด ช่วงที่มะเขือออกเยอะๆกินไม่ทัน เราก็จะเลือกตัดลูกที่กำลังกิน แล้วก็แยก ถ้าเป็นมะเขือที่สวยหน่อยเราก็จะแช่ทั้งลูก แต่ถ้าเป็นมะเขือที่ไม่ค่อยสวยเราก็จะผ่าเอาไว้แกง ส่วนลูกที่ สวยๆเนี่ยก็จะ แช่ทั้งลูกเลย เอาไว้ทำซุปมะเขือ ส่วนมะเขือที่ เป็นมะเขือจิ้มน้ำพริกเราก็มีนะ พวกมะเขือหยดน้ำ มะเขือ เอ่อคางกบอะไรพวกเนี้ย แต่พวกนี้จะเก็บรักษาไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยให้แก่ไป อันนี้ก็มะระ มะระก็เราจะหั่นไว้แบบนี้เอาไว้ทำแกงอ่อม อีกอันนึงก็คือเรายัดไส้หมูไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ต้มน้ำหยอดใส่หม้อได้เลย มะระนี่เราก็ปลูกไว้ช่วงซัมเมอร์เนี่ย ก็จะมีให้กินได้มั่ง จะเก็บรักษาได้ไม่นาน เพราะนั้นก็ต้องใช้วิธีแช่แข็งเนี่ยแหละ เราก็เลยต้องใช้วิธีตัดท่อนแล้วก็ทำความสะอาด ยัดไส้ด้วยหมูสับ เสร็จแล้วก็เอาไปซีลแช่แข็งเอาไว้ เวลาทำกับข้าวก็แค่ต้มน้ำให้เดือด เสร็จแล้วก็ตัดถุง แล้วก็เอามะระยัดไส้หมูเนี่ยเทใส่ไปเลย อีกอันนึงก็คืออะไรเอ่ย มะเขือม่วง อันนี้มะเขือยาว มะเขือยาวนี่เราก็จะย่างแล้วก็ปอกลอกเปลือกออก เสร็จเลย เสร็จแล้วก็แช่แข็งไว้ ตั้งใจจะเอาไว้ทำยำมะเขือยาวกิน อันนี้เป็นปีแรกที่เราเก็บไม่ยังไม่แน่ใจว่าเอาออกมาทำแล้วจะเป็นยังไงมั่งส่วนอันนี้ก็เป็นพริกสมุนไพร พริกสมุนไพร พริกที่เราปลูกไว้แต่ละปีเนี่ย จะเยอะมาก กินไม่ทัน ต้องเอามาทำพริกแห้ง เสร็จแล้วก็เอาไปทำพริกสมุนไพร ทำน้ำพริกอ่อง หรือไม่ก็ตำน้ำพริกกะปิ แล้วก็แช่แข็งไว้กิน บางส่วนก็เอามาตำเป็นพริกป่นก็มี ตาไม้แกชอบเด็ดพริกเนาะ แกก็เด็ดให้เราทุกๆวันหลังเลิกงาน แล้วก็เอาตากแดดให้ พอแห้งก็เอามาเก็บ แจกก็ด้วยนะ แจกไปเหมือนกัน แต่ก็ยังมีอยู่อีกเยอะเลย รากผักชีที่เราเอ่อปลูกปลูกเอาไว้เนี่ย มันมันออกมาเยอะมากนะ เราก็ถนอมอาหารด้วยการทำเป็นอ่าน้ำพริกสมุนไพรปลาย่าง ก็ได้ปลาจากที่ตาไม้แกตกตกมาให้นี่แหละ ก็มีปลาด้วย เราทำปลาแดดเดียวไว้ อันนี้เป็นปลาที่ตาไม้แกตกมาให้ ประหยัดได้เยอะ เราตกมา เอ้ยตาไม้แกตกมาเราก็เอามาทำความสะอาด แล้วก็เอาไปตากแดด แดดเดียวแล้วก็เอามาแช่ไว้ ช่วงแรกๆที่เราเริ่มตากปลา ตาไม้แกก็ตกใจ บอกเราว่าปลาเน่าแล้ว เอาไว้นอกตู้เย็นไม่ได้ ต้องอธิบายกันยกใหญ่กว่าจะเข้าใจ พอได้ปลาแดดเดียวมา ก็เอาไปทอดกินบ้าง บางส่วนก็เอาซิลแช่แข็งเอาไว้ บางส่วนก็ทอดแล้วก็เอาไปทำน้ำพริก อันนี้ถั่วผักยาว ถั่วผักยาวเนี่ยเราก็จะเก็บไว้เยอะเหมือนกัน เวลาออกมาพร้อมๆกันเนี่ยจะกินไม่ทัน เพราะว่าจะดกมาก ตาไม้แกชอบเก็บ ถ้าปล่อยไว้นาน ถั่วฝักยาวก็จะแก่ ก็ต้องปล่อยให้แก่ไปแล้วก็เก็บเมล็ดเอาไว้ทำพันธุ์ ถั่วฝักยาวเนี่ยเราจะปลูกไว้ที่เดียวกับบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมก็จะเยอะมากเลย กินไม่ทันเหมือนกัน แต่เรายังไม่รู้วิธีถนอมอาหารสำหรับบวบเหลี่ยม ก็จะเอามาเอ่อทำเป็นแกงอ่อมหรือไม่ก็แกงเลียง แล้วก็แช่แข็งเลย คือทำให้เป็นอาหารสำเร็จแล้วแช่แข็งไว้กิน ที่เหลือก็คือต้องปล่อยให้แก่ไป ทุกๆวันนะตาไม้แกเดินตัดของแก แกก็ชอบนะเวลาตัด เรายังมีผักอีกหลายอย่างที่ยังไม่รู้ว่าจะเก็บยังไง ก็เลยต้องปล่อยให้แก่ไปบ้าง บางอย่างก็เอามาทำอาหารแล้วก็แช่แข็งเป็นอาหาร ก็จะมีอย่างเช่นพวกแตงกวา แตงกวาบวบงู แล้วก็ถั่วพู พวกเนี้ยก็จะมีเยอะ กินบ้าง จิ้มน้ำพริกบ้าง ทำกับข้าวบ้าง แต่ก็เหลือทิ้งทุกๆปีเลย ก็เสียดาย โดยเฉพาะถั่วพูเนี่ย ปลูกยากมากกว่าจะขึ้น หลายๆปีเคยปลูกแล้วไม่ขึ้นก็มี พอออกมาแล้วนี่ก็กินไม่ทันอีก พยายามกินเต็มที่ทั้งยำถั่วพู แกงส้มถั่วพู จิ้มน้ำพริก แต่ก็ยังกินไม่ทัน ก็ต้องปล่อยให้แก่ไปผักที่ดองไว้ก็มีนะ ใส่ตู้เย็นไว้ นี่แตงกวาดอง ช่วงที่ปลูกไว้พอกินไม่ทันก็ต้องดองเก็บไว้ เวลาที่มันออกลูกเนี่ยจะเร็วมาก แป๊บเดียวจะแก่แล้ว เสียดายก็ต้องดองไว้ เอาดองกับน้ำน้ำตาลแล้วก็น้ำส้มสายชู กินกับข้าวต้มร้อนๆอร่อย เป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งนะ ทำให้มีกินทั้งปี ส่วนแตงกวาที่ลูกใหญ่หน่อยเราก็จะเก็บมาทำตำแตง ใส่กุ้ง ใส่ปูอัด กินกับไข่ต้ม ก็อร่อยแซ่บดีเหมือนกันส่วนอันนี้ก็เป็นพริกชิชิโตะ เป็นพริกญี่ปุ่น ดกมาก บางทีดกจนกิ่งหักก็มี ทั้งผัดทั้งย่าง แกงสารพัดเมนูก็ยังกินไม่ทัน เลยเก็บดองซะเลย พริกชิชิโตะเนี่ยเวลาผัดแล้วจะกรอบนะ กรอบมากเลย หวานกรอบไม่เผ็ด แต่จะเผ็ดนะ ถ้าเกิดเป็นเม็ดสีแดงๆแบบนี้จะเผ็ด บวบงูหลังจากที่เก็บมาจิ้มน้ำพริกแล้ว เราก็ยังทำพวกแกงเลียง แกงอ่อม หลังจากนั้นก็ไม่รู้จะเก็บด้วยวิธีไหนดี ก็ต้องปล่อยให้แก่ไป และทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้เรามีอาหารกินตลอดทั้งปีก็ต้องยกเครดิตให้กับตาไม้ด้วยบางส่วน เพราะแกช่วยเราทำทุกอย่าง ตั้งแต่การเตรียมแปลงปลูกผัก จนถอนหญ้าแล้วก็เก็บผัก และนี่ก็คือการใช้ชีวิตของเราในชนบทของอเมริกา เราใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน ไม่ว่าเศรษฐกิจจะถดถอย ราคาน้ำมันจะแพง หรือสินค้าจะราคาขึ้น ก็มีผลกระทบกับเราไม่มากนัก เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเข้าฤดูใบไม้ผลิ ก็จะถึงฤดูกาลที่จะต้องปลูกผักรอบใหม่ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ